สวัสดีค่ะ สวัสดียัง วันนี้น้องมะนาวก็จะมาไหว้หลวงพ่อโมนะคะ อ้าว มาถึงแล้วเราก็จะต้องขึ้นไปข้างบน ก่อนอื่นก็ต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ ถอดรองเท้า ถอดเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นไปไหว้หลวงพ่อกันนะคะ ไปเลย นี่ดูทางขึ้น อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อโมค่ะ <laughs> ไหว้หลวงพ่อ ไหว้หลวงพ่อ แล้วทำไมต้องไปไหว้ใกล้ๆตรงนั้น เดี๋ยวมาไหว้ตรงนี้ นี่ อันนี้ก็คือเราจะมาไหว้หลวงพ่อกันนะคะ น้องมะนาวก็กำลังเอาตังใส่ทำบุญกับหลวงพ่อนะคะ แล้วก็ตรงที่พระสวดมนต์อีกใช่ปะ นี่ แล้วตรงไหนที่โน้น ไป อันนั้นใส่ไม่ถึง นู่นไงตรงที่พระสวดมนต์อะ ไปใส่พระสวดมนต์ไป พระสวดมนต์ไป <laughs> อ้าว ใส่พระสวดมนต์ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง ใกล้ได้แล้ว อีกนิดนึง หลังจากที่ไหว้หลวงพ่อหินหลวงพ่อโมแล้วนะคะ ทีนี้น้องมะนาวก็จะเดินลงทางนี้เลยค่ะ เพราะว่าทางนี้เนี่ยจะมีเต่าด้วยนะคะ แล้วก็จะมีนก เอ้ย ไม่ใช่นกไก่ น้องมะนาวจะชอบมาจับเต่าตลอดเลย นี่เต่า เต่าเงินเต่าทองนะ แล้วก็จะมีไก่ด้วย มะนาวชอบไก่เหรอ เลี้ยงเต่าไหม นี่นะคะ ก็จะมีเต่าแล้วไปดูไก่ข้างหน้าตัวใหญ่แล้ว พาพี่ FC ไปดูไก่ข้างหน้าตัวใหญ่หน่อยเร็ว อันนี้ก็จะมีเต่ามีไก่นะคะ ได้ จับให้ครบทุกตัวก่อนแล้วก็เรียบร้อยกลับบ้านค่ะ